ครับวันนี้ก็มาฝึกแก้ปัญหาโจทย์พื้นฐานทางด้านวิศวกรรมกันต่อนะครับ จากหนังสือ Strength of Materials ขณะเดียวกันก็ฝึกตีโจทย์ภาษาอังกฤษไปด้วย ครับเราอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะครับ Problem one hundred nineteen. Compute the shearing stress in the pin at B for the member supported as shown in figure P one one nine. The pin diameter is twenty millimeter. ใจความสำคัญก็คือให้หา shearing stress ว่าเท่ากับเท่าไหร่ที่จุด B นะจุด B รูปตัดก็จะเป็นเห็นเป็นรูปพินหรือว่าสลักที่จุด B เนี่ยรับแรงดึงๆขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของสลักก็ ยี่สิบมิลลิเมตร ส่วน dimension ของชิ้นส่วนหรือว่าเครื่องมือตัวนี้เนี่ยก็ สองร้อยห้าสิบมิลลิเมตร แขนด้านนี้ สองร้อยมิลลิเมตร ด้านนี้นะครับ ก็เริ่มเลย เขียน free body diagram ก่อนนะเขียนง่ายๆนะครับ อย่างนี้ปุ๊บ อันนี้จุด C นี่จุด A แล้วก็ B ครับ ตัวนี้เป็น roller นะฮะ roller รับเฉพาะแรงตั้งฉากกับผิวสัมผัสก็จะมีแรงแค่ตรงนี้ ด้านนี้แรงดึงปุ๊บ สี่สิบ กิโลนิวตัน อันนี้แตกแรงมานะครับ มุม สามสิบห้า องศา เป็น cos นะ สี่สิบ cos สามสิบห้า องศา ด้านนี้ก็เป็นไซน์ สี่สิบ ไซน์สามสิบห้า องศานะครับ อันนี้เมื่อแรงดึงขึ้นไปอย่างนี้ ตัวนี้ก็ต้องต้าน ดึงกลับ นี่ก็ดึงกลับนะสองอันนี้กับอันนี้ครับ อันนี้ก็เขียนระยะสักหน่อย ศูนย์จุดสองห้า เอาหน่วยเป็นเมตร อันนี้ก็ ศูนย์จุดสอง นะครับ หน่วยเป็นเมตรนะครับ อันนี้ ศูนย์จุดสองห้า โอเค อ่ะ take moment นะ sigma moment รอบจุด C นะก็คือจุดนี้ เท่ากับ ศูนย์ เอาทวนเข็มเป็นบวก ครับ หนึ่ง สอง อันนี้ สาม สี่ อันนี้ด้วย อันนี้คือ อาร์ ซี vertical ครับ เริ่มตั้งแต่ตัวนี้ อาร์ บี vertical อันนี้ อาร์ บี H ครับ เริ่มตั้งแต่ตัวนี้ เดี๋ยวนะ เว้นที่ เว้นที่ไว้เขียนแขนของโมเมนต์ด้วย ก็แขนของโมเมนต์ ศูนย์จุดสองห้า นะของตัวนี้ ศูนย์จุดสองห้า แขนของโมเมนต์คูณด้วย อาร์ บี วี นะครับ ตัวนี้ทวนต่อไป ตัวพวกนี้เป็นตามละ ก็จะเท่ากับ ตัวนี้ก่อน ไซน์นะ ไซน์ ไซน์ ศูนย์จุดสองห้า เหมือนกัน นะแขนของโมเมนต์ ศูนย์จุดสองห้า คูณด้วย สี่สิบ ไซน์ สามสิบห้า องศา ไปทางนี้ก็บวกด้วย ศูนย์จุดสอง คูณ สี่สิบ cos สามสิบห้า องศา นะครับ อืม อ่ะแยกให้เห็นชัดๆ นะกดเครื่องเลขสองชุดนี้ ไซน์ สามสิบห้า ไซน์ สามสิบห้า องศา คูณ สี่สิบ คูณ จุดสองห้า เท่ากับ ห้าจุดเจ็ดสาม ห้าแปด ห้าจุดเจ็ดสามห้าแปด ห้าจุดเจ็ดสามห้าแปด โอเค แล้วก็บวก อันนี้ cos สามห้า cos สามห้าเท่ากับ แล้วก็คูณ สี่สิบ คูณจุดสอง เท่ากับ หกจุดห้าห้าสามสอง ครับ เท่ากับตัวนี้ เพราะฉะนั้น อาร์ บี วี ก็เอา ศูนย์จุดสองห้า มาหารเลย นะครับ จับอันนี้รวมกันแล้วหารจุดสองห้า ห้าจุด ห้าจุดเจ็ดสาม ห้าแปด บวก หกจุด ห้าห้าสามสอง เท่ากับ สิบสอง กว่า หารจุดสองห้า เท่ากับ สี่สิบเก้าจุดหนึ่งห้า สี่เก้าจุดหนึ่งห้าหกหนึ่งหนึ่งหกนะ กิโลนิวตัน อ่า สี่สิบเก้าจุดหนึ่งหก เป็น อาร์ บี วี ตัวนี้ สิบเก้าจุดหนึ่ง หนึ่งหก อาร์ บี วี นะครับ นั้นก็เหลือตรงนี้ กับตรงนี้ อาร์ บี อาร์ บี วี ต่อไป อาร์ บี เอช อาร์ บี เอช ก็ sigma F ในแนว horizontal เท่ากับศูนย์ อันนี้ดิ่งเราไม่สนละ มาตัวนี้ อาร์ บี เอช นะ เท่ากับตัวนี้ ตัวเดียว เพราะว่าตัวอื่นไม่เกี่ยวละ ตัวนี้ก็ไม่เกี่ยว อาร์ บี เอช เท่ากับ สี่สิบ cos สามสิบห้า นะครับ อาร์ บี เอช เท่ากับ สี่สิบ cos สามสิบห้า องศา เท่านั้น นะ cos สามสิบห้า เท่ากับ คูณ สี่สิบ เท่ากับ สามสิบสองจุด เท่าไหร่ เจ็ดเจ็ด กิโลนิวตันนะนี่คือ อาร์ บี เอช กับ อาร์ บี วี ปึ๊บ คือเราทราบสองตัวนี้แล้ว ก็หาแรงลัพธ์นะ resultant หาแรงลัพธ์ก็จับยกกำลังสองมาบวกกันแล้วถอด square root อ่ะก็ตัวนี้ยกกำลังสองบวกตัวนี้ยกกำลังสอง เขียนตรงนี้เขียนตรงนี้ เขียนว่า R ที่จุด B เท่ากับ square root ตัวนี้ สามสิบสองจุดเจ็ดเจ็ด ยกกำลังสองบวกตัวนี้ สิบเก้าจุดหนึ่งหก ยกกำลังสองเท่ากับ นะครับ สามสองจุดเจ็ดเจ็ด ยกกำลังสองบวก สี่สิบเก้าจุดหนึ่งหก ยกกำลังสองเท่ากับอย่างนี้ สามสี่เก้าศูนย์ จุด ห้าเจ็ดแปดห้า นะ เราก็ถอด square root ได้ห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง ห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง อ่าเดี๋ยวเรากดตัวนี้อีกทีหนึ่ง สามสี่เก้าศูนย์จุด ห้าเจ็ดแปดห้า เท่ากับห้าสิบเก้าจุดหนึ่งโอเคถูกต้อง หลังจากนั้น เราได้แรงลัพธ์ละ นะแรงลัพธ์ สมมุติว่ามันมาอย่างนี้ก็แล้วกัน นะ ก็เป็น ห้าเก้าจุดหนึ่ง นะกิโลนิวตันซึ่ง เราจะหาค่าเทาละ shearing stress ที่จุด B นะที่จุด B เพราะฉะนั้นก็เอาตัวเนี้ย ไปเข้าสูตร เทา เท่ากับ V ส่วนพื้นที่ นะครับ V เราทราบก็คือ resultant ตรงนี้ V เท่ากับ ห้าสิบเก้าจุด หนึ่งศูนย์ คูณพัน เปลี่ยนกิโลนิวตันเป็นนิวตันนะฮะ เดี๋ยวเราจะหารเป็นตารางมิลละ นะเทา เสร็จแล้ว area เนี่ย เนื่องจากว่า area เนี่ยมันมีสองหน้านะฮะเวลาแรงดึงไปเนี่ย shear มันเกิดด้านนี้ด้วยกับด้านนี้ด้วย นะของแท่งตรงเนี้ย แท่งเหล็กเนี่ยพอมันโดนดึงปุ๊บมันจะมี shear ด้านนี้กับด้านนี้สองข้างนะ เพราะฉะนั้น area เนี่ยมันจะต้องเป็นสองข้าง นะ area ก็คือพาย d กำลังสองส่วนสี่ส่วนสี่ปุ๊บ ยกมาข้างบนนะ แต่มันมีสองข้างเพราะฉะนั้นคูณสองอีกทีหนึ่ง นะสองพาย d กำลังสองส่วนสี่ย้ายสี่ขึ้นไปข้างบน แบบนี้นะ นี่คือ เทาซึ่ง เราก็ จะตอบ ออกมาเป็นเมกะปาสคาลหน่วยนี้นะเป็นเมกะปาสคาล เอาละ d d ก็แทนค่าไป นะตัวนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ d ก็คือยี่สิบ นะ งั้นเขียนใหม่ห้าเก้าจุดหนึ่ง คูณ พัน คูณสี่ หาร สองพายแล้วก็ยี่สิบยกกำลังสอง นะยี่สิบ กำลังสอง ก็จะตอบ ห้าเก้าจุดหนึ่งคูณพัน คูณสี่เท่ากับไว้ก่อน หารสอง หาร พายเท่ากับ หารสี่ร้อยอีกทีหนึ่งหารสี่ศูนย์ศูนย์เท่ากับ เก้าสิบสี่จุด ศูนย์หก นะเก้าสิบสี่จุดศูนย์หก ประมาณเก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่จุดศูนย์หก เมกะปาสคาล นะ เก้าสิบสี่จุดศูนย์หก เมกะปาสคาลก็คือเทา นะเป็นคำตอบ